ค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ อย่างที่ เคยสัญญาไว้คลิปที่แล้วว่าแบบวันนี้เราจะมา react เพลงใหม่ I Feel Good ของ BOYNEXTDOOR นะคะ นั่นแหละมาแล้วนะคะมาแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่า I Feel Good เนี่ยจะเป็นยังไง คือ I Feel Good เดียวที่รู้ตอนนี้คือ I Feel Good อันที่ร้องไปตะกี้ คือแบบตอนที่เห็นคำว่า I Feel Good ขึ้นมาในหัวคือมันมีเมโลดี้ขึ้นมา <laughs> คือเป็นเพลงนั้นเลย มาดูซิว่าเขาจะแบบ present ออกมาในแนวทางไหน มาเริ่ม MV 3 นาที อันนี้คือแรปสดปะ มันจะเลิศเกินนะ มันจะเลิศเกิน เพลงซิโก้ขยงมากเอาดีๆซิโก้ตะโกน ผมแดงหล่อมาก รีโวผมเทาเหรอ เพิ่งสังเกต ยองแจผมดำหล่อมากยองแจเข้ากับผมดำมากจริงๆคือแบบ หล่อหล่อมาก เออถ้าเต้นดีว่ะ ซิโก้ตะโกนแล้วคือเพลงนี้มันต้องท่าเต้นอย่างนี้เท่านั้นถูก อุ๊ยขาวดำดีมาก ภาพดี โหโคตรหล่อ พี่อยากเก๊กค่ะมันหล่อ ไป I feel good คือฟังครั้งแรกลองได้เลย ติดหูให้10 performance ให้100ค่ะ inner ให้ล้าน เลิศมาก เออ ถูก ถูกนี่แหละ นี่แหละทางของเราอะ ทางของเราเลยจริงๆคือแบบ พี่ไม่มีอะไรจะติคือดีดีมากจริงๆแบบทุกอย่างลงตัว perfect เอาไป100คะแนนเต็มค่ะ หนู อ่ะ อันต่อไป สตูดิโอ CHOOM กันดีกว่า มา performance จัดหนักจัดเต็มที่นี่ เลิศ energy ดี เลิศมาก คุณฮักโตแล้วเหรอ บ้า ไม่จริง 이렇게 คือ performance Boy Next อะมันมีความชิลในนั้น แล้วก็มีความคม พร้อมกันในนั้นเหมือนกัน แบบ คือโอเคมันไม่เหมือนเพื่อนแล้วในขณะเดียวกันมันก็หาไม่ได้ง่ายๆเหมือนกันที่แบบ มันจะได้อย่างเงี้ยเออ พี่พกแว่นมาจากบ้านถูก หล่อมาก ลีอูผมเทาไม่ใช่หรอ หรือว่าอันนี้มันเจอไฟทำไมสีมันไม่เหมือนสีเทา I feel good ไป เออ I feel good I feel good คือเพลงอ่ะ มันต้องเล่นหน้าเล่นตาด้วย beat ด้วยอะไรก็ตามแต่แล้วคือทำได้ดีเลยจริงๆ คือเพิ่งรู้ว่าแบบเขาเล่นหน้าเล่นตาเก่งขนาดเนี้ย จริง เพิ่งรู้ว่าแบบเฮ้ยดีว่ะ แบบไม่มากไม่น้อยเกิน ดี ทำอะไร ใครบีบท่า ใครบีบท่าก่อน คือถ้าเทียบกับเพลงที่เราเพิ่ง react ไปคือคนละ feel เลย อันนี้คือมัน feel ว่าแบบ คือ feel บอกไม่ถูกอะแต่ว่าคือมันแบบซิโก้ฮยองตะโกนมากจริงๆ beat ดนตรีท่าเต้นเมโลดี้คือแบบโคตรซิโก้จริงๆคือแบบแล้วคือมันต้องเป็น BOYNEXTDOOR เท่านั้นที่ทำเพลงแบบเนี้ย เพราะว่าคือถ้าเป็นคนอื่นอะไม่รู้อะไม่เคยเห็นแต่ว่าพอ BOYNEXT ทำแล้วรู้สึกว่าถึงเลย เราต้อง BOYNEXT เท่านั้นจริงๆคือแบบดีดีมากทุกคน วันที่เราอัดอะคือ30 ล้านแล้ว เพลงปล่อยมา5วัน30 ล้านแบบ mad เรามันดาราเบอร์ใหญ่แล้วจริงๆ ทุกคนอย่าลืมไปฟังนะ BOYNEXTDOOR I Feel Good Performance ดี เพลงดี แรปดี Energy ดี Inner ดี เขาเรียกอะไร Feeling ดี ดีมากจริงๆ Feel Good จริงๆ ค่ะ สมมง อ่ะ วันนี้ก็แบบเร็วๆ แบบรวบรัด คือ React MV กับ Studio CHOOM ไปใช่ไหม คือด้วยความที่มันเป็นเพลงใหม่เนาะ comeback อะไรวันที่เราอัดอาจจะยังไม่ปล่อยแต่ว่าก็คือน่าจะตามมาเร็วๆนี้ แต่ว่า คือแค่เราดู MV แล้วก็ดูแบบที่เป็นสตูดิโอไปก็รู้สึกว่าแบบเต้นคมขึ้น เต้นคมขึ้นทุกๆ comeback จริงๆ แล้วก็พอคือคมขึ้นจริง แต่ว่าในขณะเดียวกันความ chill ความอะไรที่มันเป็นเหมือนเป็นตัวตนของวงอะ่ะ ก็ยังไม่หายไปนะ คือแบบยังคงความ chill ไว้อะไรไว้อยู่แต่ว่า คือเต้นคมขึ้นจริงๆทุกอย่างลงตัวจริง ๆ แบบเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะลูก เออแบบ เรามันเบอร์ใหญ่แล้ว เราต้องเป็นเบอร์ใหญ่ๆกว่านี้ในวันข้างหน้า พี่เชื่อว่าหนูทำได้ potential หนูมันเลิศมากจริงๆ แบบ เยี่ยม วันนี้ประมาณนี้สำหรับ BOYNEXTDOOR นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย